ที่มีรูปเงาออกมาใช่ไหมครับ
เออเออเออรูปเงาว่าพระเอกคนไหนอะไรเงี้ย
อ่าผมเห็นรูปผมก็รู้แล้ว
<laughs>
หลายคนเดาไงแบบอาจจะเป็นคนอื่นหรืออะไร
เออเดาเดา
อ่า ก็ ก็คือหลายคนก็คือเดาเดาถูกนะเพราะว่าเงาค่อนข้างชัดอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจครับผมที่ได้ร่วมงานกับมุกดาครั้งแรก ก็คือเราไม่เคยร่วมงานกันมาเลยแต่พอได้ร่วมงานกันอย่างเมื่อวานเนี่ยไปไปเวิร์กช็อปมาแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราเราจูนกันค่อนค่อนข้างง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยวัยใกล้เคียงกันด้วยเรารู้สึกว่า ทำงานง่ายแน่นอน
แสดงว่าเคมีเข้ากันได้แน่นอน
ใช่ครับใช่มีมีความคล้ายๆกันนิสัยคล้ายๆกัน
กับเรื่องนี้เป็นแนวแนวลี้ลับหนังแนวลี้ลับเรื่องแรกของคนไหม
ครับ หนังเรื่องนี้เป็นแนวลี้ลับเรื่องแรกครับผมมันก็จะมีความหลอนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ต้องเล่นกับ ซี จี ด้วยเล่นกับอะไรที่แบบมีความน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นดี โอ้โหทำการบ้านหนักนะเรื่องนี้เพราะว่าเปิดเปิดเรื่องมาคือมันเหมือนแบบเรื่องราวผ่านมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย back background ก่อนที่หนังจะเริ่มเนี่ยมันต้องมีค่อนข้างเยอะที่เราจะต้องทำการบ้านศึกษาเพิ่มเติมมาเองอะไรเงี้ยแล้วเราก็ มาใช้ในหนังเลยก็คือเปิดเรื่องมาก็คือแบบ ทั้งความสัมพันธ์ด้วยทั้ง หน้าที่การงานอะไรหลายๆอย่างคือแบบมันผ่านเรื่องราวมาเยอะมากๆแล้วทั้งปมปัญหาที่เก็บไว้ตั้งแต่เด็กหรือว่าอะไรเงี้ยมัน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 ต้องทำการบ้านมาเยอะ
เวลาเวลาหลายคนแบบรับเวลาแบบรับลี้ลับอะไรเงี้ยต้องไปเดินสายทำบุญอะไรอย่างงี้คนมีเรา
อ่าต้องบอกว่าส่วนตัวเป็นคนที่แบบทำบุญแล้วก็เป็นเป็นสายมูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มีความเชื่อก็ ก็ค่อนข้างมีความกลัวเล็กๆเหมือนกันในในการเล่นหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันเป็นความเชื่อจริงๆที่ที่เกิดทางภาคอีสานอะไรเงี้ยมันก็ เราก็ต้องทำบุญอ่ะเราทำบุญทุกๆครั้งแล้วก็สวดมนต์ทุกๆครั้งที่แบบเวลาไปเดินทางไปถ่ายทำหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่แต่ที่เกี่ยวกับข้องกับไม้จริงๆ
เรามี sense sense
เซนส์เหรอครับไม่มีครับ เอาเป็นว่าคือผมโดยส่วนตัวผมก็อาจจะมีความกลัวเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าให้เจอไม่เจอดีกว่า
อ่าอ่า ไม่ใช่
ไม่เจอดีกว่า
เล่นละครเคยมี
เล่นละครก็ไม่เคยมีครับไม่ไม่ไม่เคยเจอเลยก็ไม่เจอดีกว่าคำเดิม <laughs> ไม่เจอดีกว่า
เพราะเป็นหนังเกี่ยวกับอีสานอะไรเงี้ยเราต้องมีแบบพูดอีสานหรือว่าเกี่ยวกับเชื่อมโยงอะไรบ้างไหม
อ่า
บท
เราไม่ต้องพูดอีสานครับผมเพราะว่าเหมือนเป็นตำรวจสืบสวนสอบสวนเนาะอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไร
ก็เรียกว่าปีหน้าเดินหน้าถ่ายทำเต็มที่
ใช่ครับปีหน้าเดินหน้าถ่ายทำเต็มที่ก็จะเดินทางไปถ่ายทำที่ทางภาคอีสานเลย
อ่า ในปีหน้านอกจากหนังแล้วคนมีผลงาน ละครอะไรที่จะแฟนๆได้ดูกันไหมคะ
ปีหน้าแน่นอนครับต้นปีมกราเลยครับเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ครับผมทางช่องสามก็เล่นกับโบเมลดาก็ฝากติดตามด้วยแล้วบอกเรื่องนี้เนี่ยสนุกแน่นอน
อ่า
comedy แบบดูแล้วสบายๆเป็นเป็น period ด้วย
ปกติคนไม่ค่อยได้เล่นแนว comedy
comedy เหรอครับคือ part comedy มันจะไปหนักทางโบมากกว่า
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ตัวผมเนี่ยจะเป็นตัวดึงๆตัวเดียว
เออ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 
อ่าใช่
ก็เรียกว่ากับช่องก็คือมีผลงาน
ใช่ครับเรื่อยๆใช่ครับตอนนี้ยังอยู่ครับผมแล้วก็
ยังอยู่กับช่องสามอยู่ใช่ไหมคะ
ปีหน้าก็เหมือนจะมีอีกเรื่องนึงนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมวยอะไรเงี้ยเรื่องน้ำแปด
ปีใหม่มีแฟนไปเที่ยวไหน
ปีใหม่เหรอครับปีใหม่ไปเขาใหญ่กับที่บ้านกับครอบครัวเป็นบ้านคุณตาที่อยู่บนเขาอะไรเงี้ย
ทริปนี้ไปกี่วัน
ไปสามวันครับแต่ก็เขาดาวเนี่ยเขาดาวกรุงเทพเพราะว่าเราไม่อยากแบบไปคนแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากครอบครัวแล้วมีเวลาให้กับหวานใจไหมคะ
ทริปนี้หวานใจไปด้วยไหม
อ๋อไม่ได้ไปไม่ได้ไปครับผม
เออไม่ได้ไป
ก็ติดงาน
อ่าอ๋อก็อยู่กับที่บ้านเขาเหมือนกันใช่ครับ
แล้วก็คือ แยกกันเข้าดาว
อ่าใช่ใช่
คนเป็นไงบ้างคะเปิดตัวความรักแล้วเหมือนแบบหลายคนก็จับจ้องคู่เรามากขึ้น
ก็
กดดันไหมคะ
ไม่กดดันนะผมว่าผมรู้สึกเฉยๆมากในการใช้ชีวิตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ มีไลฟ์สไตล์ที่แบบค่อนข้างตรงกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนปิดกั้นอะไรกันอะไรเงี้ยเราก็เหมือนเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันที่ดีอะไรเงี้ยในการทำงานในการใช้ชีวิตหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ มันก็ happy ดีครับแล้วก็คนส่วนมากก็ อาจจะแบบตื่นเต้นเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าคนก็ ไม่มีเรื่องพวกนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่แทบไม่มีเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าถามกี่ทีก็คือแบบไม่มีอะไรเงี้ยแต่อันนี้
เออเออไม่มีเลยเออ หลายคนก็เซอร์ไพรส์เนอะไม่คิดว่าเออคนจะเปิดพูดเปิดเผย
อ๋อก็มันก็
ก็บอกไม่ได้เปิดคนอื่นเปิดให้
มันก็อาจจะถึงเวลาบ้างแล้วอะไรเงี้ยมันก็ค่อยค่อยๆศึกษาดูดูกันไปอะไรเงี้ย
พอทำงานต่างช่องต่างค่ายมันเป็นอุปสรรคกับความสัมพันธ์ไหม
อ๋อ เราเขาเรียกว่า support งานซึ่งกันและกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ คือส่วนมากเราก็จะเจอกันแบบเจอกันบางทีก็เขาเรียกว่าเรามีโปรแกรมซ้อมวิ่งหรือว่าอะไรเงี้ยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเจอกันค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบ เรื่องแบบคุยกันเรื่องงานบ้างถ้าแบบมีเครียดหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบเหมือนเหมือนมันแชร์แลกเปลี่ยนอะไรกันอะไรเงี้ยมันก็แบบดีครับมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ที่ดี
ก็เรียกว่าเป็นคู่รักนักวิ่ง ชวนกันวิ่ง
ล่าสุดไปไตแล้วนะ
อุ้ยได้เหรอ
ไม่ไม่แต่ไปไตล่าสุดมาเนี่ยตอนเดือนพฤศจิกาอะไรเงี้ย
โหดมากเลยใครชวน คนหรือเขา
ผมมาไตรไตรกีฬาครั้งแรกเขาไตรกีฬาครั้งที่สอง
อ่า โอ้
เออแต่กลับมาก็ได้ของฝากเต็มเลยแทนไลน์เนี่ยเต็ม ก็พักก่อนก็เป็นวิ่งแทนเพราะว่าวิ่งมันมันวิ่งเช้ามืดได้ไงแต่ไตรกีฬามันต้องมาโดนแดดแบบนี้มันร้อน
อ๋อโหดเหมือนกันนะ
ครับ
แต่เขาอึดอึดเหมือนกันนะผู้หญิงเล่น
เห็นอย่างนั้นแขกรู้สึกอึดกว่าผมอีกนะ จริงจริง
เออ ก็เรียกว่าความรัก happy
happy ดี
อ่า ขอบคุณค่ะพล
ครับผมครับ